Bounce.
สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้เราก็ เป็นแอน tawan tv นะคะวันนี้มาอยู่กับ เกม ตื้อดื้อดื้อ นี่ <laughs> นี่มาอยู่กับเกม Plant vs Zombie นะครับ Click to start เลยเร็วนี่ไง ต่อจากตอนนั้นต่อจากตอนนั้น เฮ้ย หรือว่ามันไม่ต่อ เอาต่อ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  ต่อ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 มันยังต่ออยู่ รารา เออวันนี้แค่จะทำ ดวงอาทิตย์ได้มากที่สุดฝากด้วยนะครับ เท แบบอะไรนะครับ บอกเขาว่าหนึ่งทับสองครับ หนึ่งทับสอง นี่ลาลาลาได้ไปแล้ว เดาเดาเดา โอ้ย เมื่อไหร่จะชนะเนี่ย คุณบอกโอ้ยรับสภาพไปเถอะ เป็นไรมากป่ะ ออดออด ออด ออด ออดนี่นี่เมาส์อย่างเจ๋งอ่ะ เมาส์เทพมาก อย่างนี้เลย ต้องจัดให้มันสวยๆหน่อยนะ เก่งใช่ไหมล่ะผมเล่นเก่งใช่ไหม เออทายแถวถูกด้วย เห็นไหมล่ะผมผมเก่งไหมผมไทยไทยเก่งไหม เอาแล้วไง เร็วๆเลย นี่ไงเทปไหม มันช่วยฉันด้วย มัน มันสับปะหลัง มันเทศ เราจะไม่ออกแนวต่อสู้นะคะมันออกแนว สวยๆหรูๆ มาสิจะมาก็มาสิ ฉันไม่ว่าอะไรหรอก ฮึฉันไม่ว่าอะไรหรอก หากแกจะมาฉันแค่จะต้อนรับแกด้วยการทำอย่างนี้นั่นเอง ถ่ายรูปหน่อยเอาทุกท่านผู้ชมถ่ายรูปแค่นี่เก่งมากเก่งมาก โอ้ my god ปะระปะระปะเปา ได้พัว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  ได้พงได้พงได้พัว next level in this อะบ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 ูบะบีบะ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  อะบะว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 ะ กว่าว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ดาวว้าว อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อ Win ดูนี่ ดูนะ อะปือไปเลยปอ อะเป อะตูม ผมจะเก็บไอ้พวกนี้ไว้ ได้ชมพู่โอ้ชมพู่ชมพู่ชมพู่ ชมพู่เก่งมาก เก่งมากชมพู่ชอบมากเลย อุ้ยนี่อีกแล้ว เกลียดมากเลยตัวนั้นอะ สันว่า ชาวเชียบ เชียบเชียบเชียบ คุณคือใคร คนคือควาย ท่านผู้ชมบอกพูดอะไรกันอยู่เนี่ย พูดทำเพี้ยดิครับ อ่ะเต้นหน่อยอ่ะอ่ะดอกไม้อ่ะทานตะวันทั้งสี่ตัวอ่ะเต้นเพนอยากเต้นไหมอยากครับอ่ะเต้น หลายๆคนอยากรู้กันแล้วว่าชมพู่ทำอะไรได้ ต้องรอติดตามชม เลเวลหกนี้ไง อาทาตะวันเต้นหน่อยครับ โรงเรียนฝึกเต้น ไปเลย ตุ่มโอ้เก่งมากอะ พี่ชมพู่เยี่ยมมาก
ไปเอาเวลาไปซ้อมตีตัวเองไหม มีฟ้ามาดูคลิปนี้มีไป
อ้าว นายมาไม่ถึงหรอก ฉันจะป้องกันไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ เพราะว่ามันทำงานได้ดีที่สุด จืม เฮ้เฮ้ อ้าวเดี๋ยวตอนนี้จบก็ค่อย ปิดคลิปแล้วกันนะ มา จะมายังไงก็มา ไอ้พวกนี้นี่ไม่เอามา เอามาแล้วเหรอ ตูม เดี๋ยวตอนนี้จบก็ขอปิดคลิปแล้วนะ เพราะสิบนาทีแล้ว นะครับ ตื่ม ถ่ายรูปหน่อยอาเช เย่ได้บอมไอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากลืม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ